โอเคครับตอนนี้ map ANIME WORLD TOWER DEFENSE ตอนนี้ map เปิดแล้วนะ ก็เลยว่าจะมาสุ่มกาชาซะหน่อยในกาชาเกลือ อี พี สอง อุ้ยยังไงครับ อุ้ยลูฟี่เจอใครอะใครนู้อุ้ยมีหนวดขาวด้วยสวย ยืนอยู่ด้านหลังเลยโอ้โห ทุบสิทุบสิ นี่ตัวอะไรวะอยากจะรู้ว่ะออกหนวดขาวเลยไหมอย่างนี้เนี่ย โอ้โหเหยียบซ้ำด้วย โอ้โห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  โหมุมกล้องอุบาทมาก <laughs> ไหนดูสิอุ้ยนี่หนวดขาวอู้ อู้แคปไว้เลย มาโลต่อมาได้อะไรเอ่ย อุ้ยมีฮอกใช่ไหมมีฮอกได้ไหม ใช่ปะมีฮอกอะโลต่อมาเนี่ย วิโซโลยังไงยังไง ผมก็แปลกๆว่ะ <laughs> ได้มีฮอกไหมมีฮอกอะอุ้ยอู้อ๋อไม่ได้ไม่ได้โถ อุ้ยอะไรอะอาคายนู่นแล้วยังไง อุ้ยลูฟี่ใช้อะไรอะ โอ้ภาพ cutscene นะโอ้โห ไม่มีอะไรเลย เอ้ยอะไรอะไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย โอ้โล่งๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยอุ้ยมีฮอกอุ้ยแต่ cutscene รอบนี้ดี ยังไงได้มีฮอกไหมอะ โอ้โซโลฟันโอ้โห โอ้เอเนลโอ้ยังไง <laughs> อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตัวซ้ำ เฮ้ย ยังไง cutscene ใหม่หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ลูฟี่ยังไง แปลงร่างไหมแปลงร่างโอ้โหไม่ใช่อุ้ยหนวดขาวว่าอย่างนี้แปลว่าได้ตัวใช่ไหมหนวดขาวอย่างนี้โอ้ เอ พี เอส สุดยอดเลย ไหนดูดิอุ้ยมีฮอกมีฮอกโอ้โหโคตรดีโอ้โหดวงคนมันดีอะไรอย่างนี้เนี่ย อุ้ย ยังไงยังไงอุ้ยหนวดขาวมาอีกแล้วหนวดขาว แต่เดี๋ยวนี้ตัวอะไรขอสามารถได้ปะขอสามารถขอสามารถได้ปะ แบบดีๆเลยสามารถอะ อุ้ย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 โอ้โห ซ้ำเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะหุ้ยนี่มันพระเจ้าพระเจ้า โอ้ กี่ห้าใช่ไหม อะ ฮะแค่เนี้ย โอ้โหไม่พันแปลร่างไปเกียร์ห้าโถ หุ้ยยังไงยังไงเหมือนเดิมเลยแปลงร่างไหมแปลงร่างไหม เฮ้ยพอมาอย่างงี้วะเนี่ยโอ้โห โอ้โห หุ้ย ริเวอรุโอ้ก็ยังดีวะ เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นน่ะใครวะสโมเกอร์ใช่ไหมสารภาพอ่ะโอ้โหไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอ้โหมาอีกแล้วสโมเกอร์โอ้ยอยากจะร้องไห้โอ้โห เกลือ มา รอบนี้ยังไง เฮ้ย ต่ออย่างนี้ ขอดีๆได้ปะโอ้ไม่แปลงร่างอย่างนี้แย่เลย โอ้ เฮ้ยหนวดดำได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย มันก็โอเคอยู่นะ ได้ตัวที่ยังไม่มีเนี่ย ก็จบแล้วสำหรับกาชาเกลือ อี พี สอง ส่วนตัวคิดว่ามันก็โอเคนะ ดวงไม่ได้แย่ใช้ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าจิ๊กซอว์น่ะ ได้ แอล อาร์ มาสองตัวสามตัวเลยนะ ถ้าเกิดไม่ซ้ำเนี่ย